สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องป๊อบอายทายบอลนะครับวันนี้เราจะมาให้ห้าคู่เด็ดเหมือนเดิมนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และยังไม่เคยชมคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ สาม สิงหาคม สองห้าหกหก นะครับก่อนเราจะไปดู วี พี คู่แรกของเรานะครับเราไปดูผลงานของน้องเมื่อคืนนี้ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างเข้ากี่คู่กินกี่บินเราไปรับชมกันได้เลยนะครับและนี่ก็คือผลงาน วี ไอ พี ของเราเมื่อคืนนี้นะครับก็เข้าไปถึงสี่คู่เต็มๆเลยนะครับกินเต็มทุกใบเลยนะครับโอ้งานนี้ผมบอกเลยนะครับสามารถซื้อรถเงินสดเงินผ่อนได้หมดเลยนะครับโอ้โห แล้วแต่การจัดการระบบชีวิตนะครับแล้วสำหรับคู่สุดท้ายนะครับที่น่าเสียดายมากเลยครับแต่คู่นี้จบสกอร์ไปที่สองต่อสองนะครับรับรองครับกินเต็มไปห้าบินเต็มๆเลยนะครับแต่เนื่องจากว่า เอฟ เก้าสิบเอ็ด ดูเดแลงนะครับปะทะกับกาซีล่ายูไนเต็ดนะครับจบที่สกอร์สองต่อหนึ่งนะครับแต่ทางเราเลือกทางด้านทีมรองนะครับที่มีแต้มต่อหนึ่งลูกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจบไปสองต่อหนึ่งนะครับเท่ากับเสมอนะครับก็ถือว่าเราไม่ได้เสียกันนะครับคู่นี้ ก็ถือว่าวันนี้มีแต่กำไรนะครับไม่มีเสียเลยนะครับต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจเราให้ช่องป๊อบอายทายบอลเราดูแลนะครับผมและอย่าลืมแอดมาคุยกันได้ที่ พี อี เก้าเก้า อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับสามารถแอดมาขอทีเด็ดได้ฟรีทุกวันเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดู วี ไอ พี คู่ต่อไปเลยดีกว่าครับ และนี่ก็คือ วี ไอ พี คู่แรกของเรานะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับระหว่างฟิวนิกเยวาลานะครับปะทะกับคันมานนะครับเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับก็มาแบบเหนือชั้นเลยนะครับมาแบบเขียวเป็นห้าแถวเลยนะครับเนื่องจากชนะไปห้าเกมติดเลยนะครับโอ้โหโหดจริงๆครับไม่แพ้ใครเลยนะครับเปิดผลเกมกันแข่งขันมาแบบโหดเหี้ยมอำมหิตมากเลยนะครับงานนี้อาจจะเป็นปัญหาสำหรับทางด้านทีมเยือนนะครับเราไปดูผลงานทางด้านทีมเยือนดีกว่าครับเป็นยังไงเปิดมาทางด้านทีมเยือนก็ดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากแพ้ไปสี่ชนะเพียงแค่หนึ่งนะครับงานนี้โดนเจ้าบ้านขิงไปเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ต้องไปลุ้นผลเกมในบ้านของทั้งคู่นะครับว่าเป็นยังไงนะครับเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับโอ้โหเอาอีกแล้วนะครับชนะไปสี่แพ้แค่หนึ่งนะครับงานนี้ทีมเยือนเจอศึกหนักเลยนะครับบุกตีป้อมใหญ่งานนี้ก็ต้องเครียดกันเลยนะครับผมก็ต้องเตรียมการบ้านไว้ดีพอสมควรนะครับไม่งั้นอาจจะแพ้ได้นะครับแต่ดูจากสกอร์ล่าสุดแล้วโดนจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับเราไปดูผลงานของทางด้านทีมเยือนนี่ของเขาว่าเป็นยังไงเปิดมาทางด้านทีมเยือนนะครับแพ้ไปสองเสมอสองชนะหนึ่งนะครับสกอร์ก็ดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องไปลุ้นทางด้านราคากันนะครับว่าทางด้านทีมเยือนจะได้แต้มต่อเยอะหรือเปล่านะแต่ก่อนอื่นเราไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างโดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านไม่มีใครเจ็บนะครับทางด้านทีมเยือนเจ็บไปสองคนนะครับโดยมีเซบาสเตียนนิวสันนะครับมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับเป็นเกาอีกแล้วนะครับ และคนสุดท้ายนะครับครานกุสตาฟาโซนนะครับมีอาการบาดเจ็บทางสมองได้รับความกระทบกระเทือนนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นการบาดเจ็บที่รุนแรงพอสมควรนะครับก็ต้องไปลุ้นกันว่าเขาจะหายไวๆหรือเปล่านั้นก็ต้องเอาใจช่วยกันทั้งสองคนนะครับเราไปดูทางด้านราคาดีกว่าครับเป็นยังไงแน่นอนครับคิดไว้อยู่แล้วนะครับทางเจ้าบ้านก็ต้องต่อยทีมเยือนอยู่แล้วนะครับผมเนื่องจากต่อทางด้านราคาปอปอนะครับแต่ดูจากสถิติการแข่งขันที่ผ่านมานะครับทีมเจ้าบ้านนะครับมีอัตราการชนะที่มากกว่านะครับและมีการครองบอลที่มากกว่านั่นเองส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับถึงจะแพ้ไปบ้างเสมอไปบ้างชนะไปบ้างนะครับแต่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับเนื่องจากสองคนการเจอกันเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับผมแต่ก็ไม่แน่นะครับทีมเยือนอาจจะสามารถบุกชนะทีมเจ้าบ้านได้ก็อาจจะเป็นได้นะครับเนื่องจากเป็นราคาปอปอนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครสนใจทีเด็ดคู่นี้นะครับสามารถทักไลน์มาขอทีเด็ดได้ฟรีทุกวันนะครับที่ป๊อบอายทายบอลนะครับ add มาเลยครับ พี อี เก้าเก้า อย่าลืมใส่ at ข้างหน้าด้วยนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราชาวป๊อบอายดีกว่าครับเราไปต่อกันคู่ที่สองเลยครับศึกยูฟ่ายูโรป้าอีกแล้วนะครับผมระหว่างซานต้าคอลุมมานะครับปะทะกับซูเตกานิกซิงนะครับผมเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับโอ้โหงานนี้ก็ถือว่าแพ้ไปสามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับเปิดมาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับก็อาจจะต้องไปดูแต่เราไปดูผลเกมล่าสุดของทีมเยือนดีกว่าครับว่าเป็นยังไงส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับแอบขิงไปนิดหน่อยนะครับชนะสามเสมอสองนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับแหมงานนี้เจ้าบ้านแอบเจอศึกหนักแล้วนะครับเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับแพ้ไปสองชนะไปสามนะครับโอ้โหอย่างน้อยก็ชนะมากกว่าแพ้นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับผมก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับเนื่องจากชนะสองเสมอสามนะครับงานนี้ทีมเยือนน่าจะเป็นทีมต่อให้ทีมเจ้าบ้านแน่นอนครับผมเดาไว้นะครับผมเราไปดูทางด้านราคาดีกว่าครับว่าเป็นยังไงและแน่นอนครับทางด้านราคาทีมเยือนก็เป็นทีมต่อให้เจ้าบ้านจริงๆด้วยนะครับแต่สำหรับคู่นี้นะครับก็มีความสูสีกันอยู่พอสมควรนะครับสำหรับเฮดเวทของทั้งคู่นะครับเจอกันเพียงครั้งเดียวนะครับผมแต่ก็ไม่แน่นะครับทีมเจ้าบ้านอาจจะชนะทีมเยือนได้ก็เป็นได้นะครับผม แล้วสำหรับทีเด็ดคู่นี้นะครับเราก็สงวนลิขสิทธิ์ให้กับพวกเราชาวป๊อปอายก่อนนะครับ เราไปต่อกันคู่ที่สามเลยนะครับศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกอีกแล้วนะครับผมระหว่างสปาร์ตักเทอร์นาวานะครับปะทะกับ เอฟ เค ออกดานะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านทำให้ผมตกใจครึ่งหนึ่งเลยนะครับเนื่องจากว่าแพ้ไปสี่เสมอหนึ่งนะครับโอ้โหไม่ชนะให้เลยนะครับงานนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับเราไปดูทางด้านทีมเยือนดีกว่าครับเป็นไงทางด้านทีมเยือนกันเหนื่อยไม่แพ้กันนะครับแต่ก็ดีขึ้นมานิดนึงนะครับเนื่องจากชนะไปหนึ่งครั้งนะครับแพ้ไปสองเสมอไปสองนะครับโอ้โห งานนี้พอๆกันเลยนะครับเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับแพ้ไปสามนัดติดเลยนะครับชนะไปสองนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับโอ้โหเหมือนทางด้านทีมเยือนจะดีกว่านะครับในด้านเกมบ้านนะครับผมเราไปดูทางด้านราคาดีกว่าครับเป็นยังไงส่งทางด้านราคานะครับถึงทีมเจ้าบ้านจะดูไม่ค่อยดีตั้งแต่ต้นเกมนะครับแต่ก็เป็นทีมต่อให้กับทีมเยือนนั่นเองเนื่องจากทีมเจ้าบ้านนะครับสถิติ เอช ทู เอช ของทั้งคู่นะครับผมเนื่องจากสถิติ เอช ทู เอช ของทั้งคู่นะครับเจอกันไปหนึ่งครั้งนะครับโดยนัดนัดเสมอกันไปนะครับผมที่สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต่ผลภาพรวมของทีมเจ้าบ้านนะครับดีกว่านั่นเองนะครับเนื่องจากว่าทีมเจ้าบ้านนะครับมีอัตราการชนะที่มากกว่านั่นเองและการรักษาเกมในบ้านที่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับถึงห้าเกมล่าสุดจะรักษาไม่ค่อยจะดีนะครับแต่ทางทีมเจ้าบ้านก็โดยรวมนะครับถือว่ารักษาเกมบ้านได้ดีนะครับจากสกอร์ ยี่สิบ เกมที่ผ่านมานะครับผมแต่ส่วนทางด้านทีมเยือนก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับจาก ยี่สิบ เกมล่าสุดของด้านทีมเยือนนะครับอาจจะชนะไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใหญ่จะแพ้กันเสมอนะครับแต่อย่าลืมนะครับเราโดนต่อไปลูกควบครึ่งนะครับผมจากสถิติที่เจอกันมานะครับผมแต่ถ้าเนื่องจากนัดที่ผ่านมานะครับต้องเป็นราคานี้นะครับทีมเจ้าบ้านอาจจะแพ้ได้นะครับเพราะเป็นการต่อที่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมสนใจคู่นี้เป็นพิเศษนะครับแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ พี อี เก้าเก้า นะครับเรามีการแจกคู่เด็ดฟรีทุกวันนะครับผมและพร้อมรับของรางวัลอีกมากมายนะครับลองมาร่วมสนุกกันได้นะครับกับช่องป๊อบอายทายบอลแอดมานะครับ พี อี เก้าเก้า อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับเราไปต่อกันคู่ที่สี่ดีกว่าครับศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับระหว่างคู่ พี เอส นะครับปะทะกับเดอร์นี่ซิตี้นะครับเวลาสี่ทุ่มสิบเก้านาทีนะครับเราไปดูห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไปหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งนะครับก็ดูชนะไปเพียงครั้งเดียวนั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับมาแบบเหนือชั้นไปเลยนะครับทางด้านทีมเยือนนะครับชนะไปสี่เสมอหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าเกมล่าสุดของด้านทีมเยือนจะดูดีกว่านะครับเราไปดูผลเกมในบ้านของเจ้าบ้านดีกว่าครับทางเจ้าบ้านก็สามารถรักษาเกมได้ไปครึ่งๆกลางๆนะครับเนื่องจากชนะไปสามนะครับแพ้ไปสองนะครับอย่างน้อยก็ชนะเกินครึ่งไว้ก่อนนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็แอบหนักใจอยู่นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ไปสามเสมอไปสองนะครับผมก็ถือว่าก็ต้องทำการบ้านพอสมควรนะครับถ้าจะเอาชนะเจ้าบ้านนะครับผมเรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับไม่มีใครบาดเจ็บหรือเป็นอะไรนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็เจ็บกันบานนะครับเจ็บไปถึงสามคนนะครับโดยมีเซนทอสนะครับมีอาการบาดเจ็บจากการกระแทกนะครับและคนที่สองนะครับเครื่องเวนเลนนะครับมีอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่านะครับหรือว่าเป็นเกาอีกแล้วนะครับผมและคนสุดท้ายนะครับเคลอนฮาคินนะครับผมมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะครับไม่สามารถลงเล่นได้ทั้งฤดูกาลเลยนะครับโอ้โหงานนี้ยังไงก็ภาวนาทั้งสามคนหายไปไวและกลับมาเล่นได้เร็วๆนี้นะครับไปดูทางด้านราคาด้วยครับเป็นยังไงส่วนทางด้านราคาวันนี้นะครับมีราคาเดียวนะครับคือราคาปอปอนั่นเองโดยทีมเจ้าบ้านนะครับต่อให้ทีมเยือนนะครับที่ราคาปอปอนะครับคู่ พี เอส นะครับ แต่ผมคิดว่านะครับวันนี้นะครับ คู พี เอส น่าจะมีอัตราการชนะที่มากกว่านะครับเพราะสถิติของการเจอกันทั้งคู่นะครับถึงก่อนหน้านี้นะครับทีมเจ้าบ้านจะแพ้กับทีมเยือนไปสองต่อหนึ่งนะครับแต่ตัวนั้นก็อาจจะไม่ใช่เวลาชี้วัดด้วยนะครับเนื่องจากว่าทีมเจ้าบ้านเราไปเยือนทางด้านของเคอรี่ซิตี้นะครับซึ่งเกมในบ้านของเขาค่อนข้างดีกว่านะครับแต่วันนี้นะครับเคอรี่ซิตี้เขามาเยือนบ้านเรานั่นเองมาเยือนบ้านของ คู พี เอส นะครับและการการชนะในบ้านของ คู พี เอส ค่อนข้างที่เยอะมากเลยนะครับโดย ยี่สิบ เกมล่าสุดนะครับชนะไปถึง สิบสาม เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็อาจจะไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับแต้มต่อนะครับการที่มาเยือนบ้านครั้งนี้เจ้าบ้านนะครับมีโอกาสที่จะชนะสูงนะครับผมเนื่องจากว่าการรักษาเกมในบ้านของเจ้าบ้านค่อนข้างที่จะดีกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ คู พี เอส แน่นอนครับฟันธงครับผม เรามาต่อกันที่คู่สุดท้ายดีกว่าครับสำหรับ วี พี ค่ำคืนนี้นะครับระหว่างโปกอนเซซินนะครับปะทะกับลีฟิน เอฟ ซี นะครับเวลาสี่ทุ่มสิบเก้านาทีนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่เลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไง เปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับแพ้ไปเพียงครั้งเดียวนะครับโอ้โห งานนี้ก็ถือว่าสกอร์ดีนะครับรักษาบ้านได้ดีพอสมควรนะครับเพราะชนะไปถึงสี่นัดเลยนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับแพ้ไปถึงสามนัดติดนะครับชนะไปสองนะครับค่อนข้างที่จะน่าหนักใจเลยทีเดียวนะครับเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับอาจจะดีขึ้นนะครับเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านครับก็ขิงไปอย่างเห็นๆเลยครับชนะไปห้านัดติดเลยนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับโอ้โหมาแบบเหนือชั้นเหนือเชิงเลยนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็แอบหนักใจอยู่นิดนึงนะครับเนื่องจากแพ้ไปสองชนะสองเสมอหนึ่งนะครับแต่สกอร์ก็ดูครึ่งๆกลางๆไว้ก่อนนะครับแพ้ชนะเสมอสลับกันไปนะครับเราก็ต้องไปลุ้นกันนะครับว่าทางด้านทีมเยือนจะได้ราคาต่อรองที่ดีหรือเปล่านะครับเราไปดูทางด้านราคาดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเปิดมาแน่นอนครับทีมเจ้าบ้านอีกแล้วนะครับเป็นทีมต่อให้กับทีมเยือนนะครับโดยต่อให้ทางด้านทีมเยือนลูกควบครึ่งนะครับแต่วันนี้นะครับเราเลือกทางทีมเจ้าบ้านดีกว่าครับเพราะสถิติ เฮดทูเฮดที่ผ่านมาเจอกันเพียงหนึ่งครั้งนะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับชนะทีมเยือนไปห้าต่อสองเลยนะครับเพราะฉะนั้นสกอร์แต้มต่อลูกควบครึ่งก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับก่อนหน้านี้ก็ซัดไปถึงห้าลูกนะครับจบที่สกอร์สองต่อห้านะครับกับทีมเยือนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับผมผมลงให้เลยครับทีมเจ้าบ้านแน่นอนครับโปรกอนเซนซินแน่นอนครับฟันธงครับผม หากท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และไม่เคยชมคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ป๊อบอายทายบอลของเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ